ครับในส่วนของ The Gift Web Link นะครับ มันจะมีส่วนที่ยากในการรวบรวมข้อมูลเนาะเพราะว่าเรารวบรวมข้อมูลมากกว่าสิบปี เพื่อที่จะ คัดกรองเนาะที่จะให้ นักเรียนทุนที่ ได้ได้ประโยชน์สูงสุดเนาะนะครับ ก็ โดยตัว โดยตัวของโครงการเนี่ยครับก็ ความยากมันก็ต้องมีเรื่องของการคัดกรองในส่วนของต่างๆ ในการ ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ที่ว่า จะให้ได้ตรงตามกับ พอยของ ทางทางมูลนิธิกำลังใจอะครับให้ให้ตรงมากที่สุดนะครับ
มูลนิธิกำลังใจคอยเป็นเพื่อนกัน พาเธอฝ่าความมืด
ก็สำหรับ passion สำหรับโปรเจกต์ The Gift Web Link นะครับก็คือ เราต้องการให้ทางน้องๆนะครับได้ สามารถเข้าถึงโอกาสละกันเนาะได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนที่เราอาจจะต้องส่งเอกสารหรืออะไรที่มันยุ่งยากเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาทำระบบเหมือนการยื่นเอกสารทางออนไลน์ประมาณนี้ครับ
ความร้อนนั้นยังคงเป็นของเธอ
ก็สิ่งที่ฝากน้องๆนะครับก็ ขอให้ ได้ได้รับโอกาสที่ดีเนาะแล้วก็ ส่งส่งต่อโอกาสที่ดีให้กับรุ่นต่อต่อไปครับผม
ให้
ครับ
กลับมี
ตั้งใจ
ใจ
เย้
ก้าวไปอับรองฟ้า